สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาซ่อมเครื่องเชื่อมกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เป็นเครื่องเล็กๆนะครับ เป็นเครื่อง one board นะ ก็รับมาในการแรกเนี่ยก็คือเปิดติดอยู่แต่เชื่อมไม่ได้นะครับ ก็ยี่ห้อนี้นะครับ ก็ด้านหน้าก็จะมีปุ่มปรับกระแสแล้วก็ขั้วเชื่อมนะครับ แล้วก็จอแสดงผล ตอนนี้อาการยังยังแปลกๆอยู่นะครับ เพราะว่าบางทีเปิดมานี่ก็จะมีแรงดันออกที่หน้าเครื่อง บางครั้งก็ไม่ออก บางครั้งก็ออกนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีกลิ่นนะครับ มีกลิ่นที่เหมือนจะมีตัวไหม้ตัวเสียอยู่ แต่ว่าผมหายังไม่เจอนะครับ ลักษณะนี้แหละ เอามือแตะๆดูก็หายังไม่เจอ ก็เดี๋ยวลองลองในเบื้องต้นนะครับ ลองในเบื้องต้นนะ เดี๋ยวเราวัดแรงดันที่หน้าเครื่องไว้นะครับ ลองดูที่มิเตอร์นะ บางทีก็ออก บางทีก็ไม่ออกครับ อ่า สาม สอง หนึ่ง เปิดนะครับ นะครับ เนี่ย แรงดันหายไปแล้วนะครับ แรงดันหายไปแล้วนะ แล้วก็เปิดมาก็จะมีกลิ่นหน่อยๆ แต่ แต่ก่อนหน้านั้น สองสาม รอบนะครับ ที่ผมเปิดดูก่อนที่จะบันทึกคลิปเนี่ย จะมีแรงดันออกนะครับ หลอดไฟก็ติดนะ อ่ะ ลองเปิดนะ สาม สอง หนึ่ง เนี่ยครับ หลอดไฟไม่ติดนะครับ เนี่ย หลอดไฟไม่ติด หลอดไฟจะไม่ติดอะไรเลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราเปิดดูนะครับ วัดแรงดันหน้าเครื่องนะ เนี่ย ตัดไปแล้วนะครับ ตัด โอ ซี ไปแล้ว ก็น่าจะมีปัญหาในส่วนของ อ่า บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยว เดี๋ยวต้องถอดบอร์ดนี้ออกมานะครับ ถอดบอร์ดนี้มาแล้วก็มาเช็คสัญญาณพันดูหน่อยว่ามีสัญญาณพันไหม แล้วก็เช็คตัว ไอ จี บี ที นะครับ ลักษณะนี้เนี่ย อาจจะ อาจจะทำงานแล้วนะครับ แต่ว่าเกิดการตัดนะครับ เกิดการตัดออกนะครับ ก็เปิดครั้งแรกๆเนี่ย ก่อนที่จะบันทึกคลิปเนี่ย เปิดเสร็จเนี่ย ผมก็วัดแรงดันอยู่ก็ได้อยู่ประมาณ สี่ห้าสิบ โวลต์นะครับ ก็ผ่านหลอดไฟนะ พอเปิดไฟสุดบางทีก็ดับไปเลยนะครับ ดับไปเลยก็คือแรงดันไม่มีนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เอาไปแตะเชื่อมแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าจะบันทึกคลิปแหละ ก็เราลองแตะเชื่อมดูหน่อย พอแตะเสร็จแล้วนี่ เหมือนจะติด โอ ซี นะครับ หรือไม่ก็ได้กลิ่นออกมานะครับ ก็เป็นแปลกๆอยู่นะ ก็เดี๋ยวต้องถอดบอร์ดนี้ออกมานะครับ แล้วก็อ่า ผมจะต้องลอยเจ้าตัว ไอ จี บี ที นี้ก่อน เพราะว่ากลัวจะระเบิดนะครับ ลองลองเช็คดูก่อนว่า ไอ จี บี ที จะช็อตไหม แล้วก็เช็คสัญญาณพันเช็คอะไรให้เรียบร้อยนะครับ น่าจะมีตัวช็อตก็เลย ก็เลยทำให้อ่าแรงดันออกไปแล้ว แล้วก็ติด โอ ซี อีกทีหนึ่งครับ อันนี้ก็อาการนี้น่าจะอันตรายอยู่นะครับ ก็ดูที่แผงตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ถอดบอร์ดออกมาเรียบร้อยนะครับ ผมก็สำรวจทั่วๆไปนะครับ แล้วก็เจอเจอในส่วนหนึ่งที่ ที่ตั้งเป็นข้อสังเกตก่อนนะครับ ก็ในส่วนของเจ้าตัวไดโอดนะเนี่ยเจ้าตัวไดโอดนะครับ เนี่ยมีรอยไหม้นะ มีรอยไหม้มีอะไรอยู่ เดี๋ยวผมจะจะลองถอดแผ่นระบายความร้อนพวกนี้ออกนะครับ แล้วก็ลองเช็คไดโอดดูก่อน เพราะว่ามีแรงดันออกนะครับ บางทีออกบางทีไม่ออกอะไรประมาณนี้ แล้วก็ติด โอ ซี แล้วก็ตอนหลังนี่ก็เงียบไปเลยนะครับ ก็ทั่วๆไปก็ไม่เห็นมีร่องรอยอะไรนะครับ แต่ว่าตรงนี้รู้สึกจะมี มีคราบเขม่านะครับ เนี่ยเนี่ยตรง ตรงนี้นะ คราบเขม่าอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รอยดำๆนี่อาจจะเป็นรอยของเขาเองก็ได้นะครับ หรือว่า อ่าเป็นอะไรเราก็ต้องลองถอดดูก่อนนะครับ นี่เนี่ยรอยดำๆรอยคราบแบบนี้นะครับ เนี่ย อาจจะมี อ่าอาจจะมีปัญหานะครับ ในส่วนของไดโอดนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองถอดตัวนี้ออกมานะครับ โอเคครับ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถอดเจ้าตัวแผ่นระบายความร้อนนะ เราก็สังเกตนะครับ สังเกตดูตรงนี้นะ นี่ครับ มีรอยรอยไหม้ตรงนี้นะครับ อ่ารอยไหม้ตรงนี้นะ อันนี้ผมยังไม่ได้วัดตัวตัวไดโอดนะครับ นี่แล้วก็แล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยประมาณนี้ครับ เนี่ย ลักษณะพวกนี้นะครับ เนี่ยนะครับ รอยเป็นรอยนะครับ ก็ตรงนี้อยากจะชี้ให้เห็นถึงจุดที่ว่าเราต้องเราต้องรู้จักสังเกตหน่อยนึงนะครับ รู้จักสังเกตความผิดปกติ อ่าตรงนี้ถอดออกมานี่วัดอาจจะไม่เสียหรืออาจจะเสียนะครับ อาจจะช็อตอาจจะไม่ช็อตตรงนี้นะครับ แต่ว่าเวลาทำงานนี่ตรงนี้เขาเป็น แรงดันนะครับ แรงดันสูงอยู่กระแสสูงเงี้ย กระแสไฟฟ้าเนี่ยอาจจะเวลาทำงานอาจจะกระโดดหากันได้นะครับ เป็นคราบเขม่านะครับนำกระแสนะ ก็เลยอาจจะช็อตได้เป็นไม่ได้ครับ อ่าตรงนี้เราต้องทำอะไรถอดออกมาถอดมานะครับ ถอดออกจากปริ้นแล้วก็วัดดูนะครับ ถ้าไม่เสียนะครับ ก็ทำความสะอาดอีกทีหนึ่งหรืออาจจะเสียไปแล้วนะครับ ก็ต้องถอดออกมาวัดออกมาข้างนอกดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวผมถอดออกมานะครับ ส่วนวิธีการถอดนะครับ หลายท่านก็อาจจะอาจจะมีถามอยู่มีสงสัยนะครับ ว่าเวลาผมถอดอุปกรณ์เนี่ยเราทำยังไงนะครับ มันก็เป็นพื้นฐานแล้วก็ จะเรียกว่าเป็นพื้นฐานก็ว่าได้ แต่จะเรียกว่าเป็นทักษะแล้วก็เป็นเทคนิควิธีการก็ว่าได้นะครับ เป็นประสบการณ์ก็ว่าได้นะ ก็แรกๆเนี่ยเวลาผมถอดเนี่ยผมก็ดูดตะกั่วออกมาทีละตัวทีละตัว ซึ่งดูดออกมาเนี่ยก็จะยากเพราะว่าเขาเป็นปริ้นสองหน้าดูลักษณะเนี่ยครับ เป็นปริ้นสองหน้านะ ถ้าเป็นขาอุปกรณ์ลักษณะนี้นะครับ เราก็อย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลยนะ ก็จับ ตะกั่วพอกเข้าไปเลยนะครับเนี่ยจับความร้อนตรงนี้พอกเข้าไปนะครับ ก็อาจจะเปลืองหน่อย บางทีก็อาจจะอาจจะช้านะครับ อาจจะช้าแล้วก็เพิ่มตะกั่วเข้าไปนะครับอ่าลักษณะนี้นะ เพิ่มตะกั่วเข้าไป เราจะไม่ดูดนะครับ เราจะไม่ดูดออกนะ เราจะให้ความร้อนลักษณะอย่างนี้ครับอ่าอย่างนี้ แล้วก็อาจจะมี เจ้าครีมตัวนี้นิดนึงนะครับช่วย ช่วยตรงนี้นะครับดึงตรงนี้นิดนึง อย่าเพิ่งดึงนะครับอย่าเพิ่งดึงแค่เอาทำเอาเอามือเนี่ยดันลงมานิดนิดนึงให้หนักๆหน่อยนะครับ หรือเราอาจจะโยกอย่างนี้นะครับโยกโยกให้ตรงนี้ขาเขาหลุดแล้วเนี่ยครับเราจะดึงตอนไหนก็ได้ขาเขาหลุดแล้วนะ ลองดูครับ โยกแล้วนะดึงลงมาเลยครับเนี่ยดึงอย่างนี้เลยครับ ดึงเลยนะ ดึงด้านหน้าลงมานะครับ อลองดูนะอีกอันหนึ่งนะ อันนี้ตะกั่วเขามีเยอะอยู่เนี่ย ตะกั่วเก่าเขามีเยอะนะครับเราก็เลยไม่จำเป็นจะต้องพอกแต่บางทีตะกั่วเก่าเยอะก็จริงแต่ว่า ตะกั่วเขาหมดสภาพนะครับเขาไม่ร้อนแล้วนะครับร้อนยาก อ่าผมก็ใช้เจ้า แหนบตัวนี้เจ้าครีมตัวนี้นะครับยังไม่ดึงนะผมยังไม่ได้ดึงเนี่ยมันจะหลุดเองมันเราจะรู้เองว่ามันจะหลุดนะครับ ดึงลงมาเลยอย่างนี้ครับดึงลงมา แต่ถ้าใช้เจ้าตัว ที่ดูดตะกั่วนะครับดูด บางทีมันไม่หมดครับมันจะเหลือหน่อยๆอยู่อยู่ด้านหน้าที่สองตรงนี้จะทำให้ปิ้นขาดนะครับ ถ้าถ้าเป็นลักษณะนี้แนะนำให้ให้ถอดลักษณะที่ผมถอดนะครับอันนี้เหมือนกันเวลาถอดลักษณะเดียวกันครับลักษณะเดียวกันพวกนี้นะ ก็โอเคเดี๋ยวผมดูดทำความสะอาดอีกทีนึงแล้วมาแล้วมาดูกันนะครับ มาต่อกันนะครับหลังจากที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะเป็นรอยคราบเขม่ารอยไหม้อะไรต่างๆนี่เราก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเวลาที่มีคราบเขม่ามีอะไรอยู่เนี่ย ถ้าเกิดมีกระแสสูงหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะกระโดดหากันนะครับดูด้านหลังนะครับดูด้านหลังนะ เนี่ยด้านหลังก็ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับใช้ทินเนอร์อะไรล้างนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ทำนะครับก็คือตัวนี้นะเอาให้ดูนะครับเอาให้ทุกคนดูก่อนนะ เนี่ยลักษณะนี้นะครับ ตรงนี้ เป็นคราบเขม่านะครับสำคัญที่สุดเลยตรงนี้นะครับต้องใช้เจ้าตัวทินเนอร์นะครับล้างเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเสียเวลาหน่อยนะครับเสียเวลาในคลิปหน่อยแต่ว่าก็จะ ทำให้ทุกคนได้ได้ได้ดูกันหน่อยนะครับ หลายท่านนะครับหลายท่านที่ถามผมมานี่ บางทีใส่เข้าไปแล้วนี่มันใช้ไม่ได้นะครับมันก็ช็อตช็อตอะไรอยู่ก็ตรงนี้แหละครับ เนี่ยเอาอย่างนี้เลย ใช้ทินเนอร์ล้างนะครับอ่าทินเนอร์ล้างแล้วก็สำลีตรงนี้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่ แต่ความถนัดนะแต่ว่าผมส่วนมากผมก็ใช้สำลีแล้วก็ ใช้ไอ้ตัวอย่างนี้แหละครับอย่างที่เห็นนี่แหละ อ่ะมานี้นะครับในเบื้องต้นประมาณนี้นะ เช็ดให้สะอาดเลยนะครับ แล้วก็ คราวนี้มาดูตัว จริงของเรานะครับ ตัวนี้นะที่ผมถอดออกมาเนี่ยแล้วผมก็ใช้ทินเนอร์เช็ดนะครับ ก็จะเป็นเบอร์ห้าสิบนะครับ ห้าสิบ เอส ยี่สิบ นะ เท่าที่เปิดในในในเน็ตดูก็จะก็จะบอกว่าเป็นห้าสิบแอมป์สองร้อยโวลต์นะครับ แล้วตัวที่ผมมีอยู่ในในถุงเนี่ยนะครับ ในถุงเนี่ย ก็จะเป็น ดี เก้าสองขีดศูนย์สาม นะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบ แอมป์สามร้อยโวลต์ ถามว่าแทนกันได้ไหม ถ้าดูตามตัวเลขนี่จะแทนกันไม่ได้นะครับ ก็คือ แทนกันได้ แรงดันนี่แทนกันได้ กระแสเนี่ย กระแสเนี่ย จะแทนกันไม่ได้นะครับ แต่ถ้าถามว่า เอาใส่ได้ไหม เอาใส่ได้แล้วจะเชื่อมไหม เชื่อมได้ เชื่อมได้นะครับ สมมุติว่าตัวนี้รับอ่าจะสามารถจ่ายกระแสได้สูงสุดที่ ห้าสิบ แอมป์ แต่ตัวนี้สามารถจ่ายกระแสได้สูงสุดที่ ยี่สิบ แอมป์ หรือว่า ทนนั่นแหละนะครับ ทนกระแสได้ ห้าสิบ แอมป์ หรือทนกระแสได้ ยี่สิบ แอมป์ เราเราจะมองได้สองมุมนะครับ ถ้าเครื่องเขาเนี่ยบอกว่าตรงนี้ ห้าสิบ แอมป์ ก็สามารถก็ก็ความหมายว่าถ้าตัวเครื่องนี่มีความสามารถจริงๆเนี่ย จะสามารถจ่ายกระแสได้สูงๆได้ถึง ห้าสิบ แอมป์ อ่า ทนที่สูงสุดคือ ห้าสิบ แอมป์ แต่ถ้าเอาเอาตัว ยี่สิบ แอมป์ มาใส่เนี่ย ถ้าเครื่องเขาจ่ายได้ ห้าสิบ แต่เราเอา ยี่สิบ แอมป์ มาใส่เนี่ย ไอ้เครื่องก็จะจ่ายได้แค่ ยี่สิบ แอมป์ ครับ แล้วก็สามารถทนได้แค่ ยี่สิบ แอมป์ ถ้าเครื่องจ่ายมาจริงก็ตัวนี้ก็อาจจะระเบิดอาจจะใช้งานไม่ได้นะครับ อ่า อันนี้ อันนี้คือหลักการในการพิจารณานะครับ แต่ถ้าไม่มีเลยสมมุติไม่มี ห้าสิบ แอมป์ ผมมีแต่ ยี่สิบ แอมป์ ผมใส่ ยี่สิบ แอมป์ ได้ไหม ใส่ได้ครับ ใส่เข้าไปเลย แต่ความสามารถของเครื่องนี่อาจจะประสิทธิภาพอาจจะลดลง เพราะว่าถ้าเครื่องจริงๆเขาอาจจะจ่ายได้ถึง ห้าสิบ แอมป์ จริงๆอาจจะไม่ถึงอาจจะสักประมาณสัก สามสิบ แอมป์ สี่สิบ แอมป์ นะครับ อาจจะคิดที่ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นความเข้าใจของผมเองนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า โดยประมาณนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะจ่ายได้ประมาณสักเอาตัวเลขหยาบๆแล้วกันนะครับ ผมไม่ได้คำนวณขนาดนั้นก็คืออาจจะอาจจะสัก สามสิบ แอมป์ อย่างนี้ สมมุติสมมุตินะ สามสิบ แอมป์ นะครับ อ่า ดูเครื่อง สามสิบ แอมป์ ตัวนี้ก็ ยี่สิบ แอมป์ ก็อาจจะสักประมาณสัก สิบ แอมป์ นะครับ สิบ แอมป์ นี่ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แต่เราต้องมาพิจารณาดูดีๆตรงนี้ว่าเครื่องเนี่ย จริงๆ เครื่องตัวเนี้ย เครื่องขนาดเท่าเนี้ย เวลาเชื่อมจะเชื่อมได้ จะจ่ายได้ประมาณกี่แอมป์ อ่า ประมาณกี่แอมป์กันแน่นะครับ เท่าที่เห็นก็เขาก็ใส่ประมาณสัก ยี่สิบ แอมป์ นี้ก็ได้อยู่ ยี่สิบ แอมป์ สองตัวนะครับ แต่คราวนี้ คราวนี้นะครับ ประเด็นก็คือว่าเรามี เราสามารถหาอะไหล่ได้นะครับ เราก็ควรที่จะหาอะไหล่ ที่ เทียบเคียงของเดิมหรือมากกว่าไปนะครับ ผมก็เลยไปหาอะไหล่อีกตัวอื่นไปนะครับ ก็จะเป็น หกสิบ แอมป์ หกสิบ แอมป์ สามร้อยโวลต์ ก็จะเป็นเบอร์นี้นะครับ หกสิบ แอมป์ สามร้อยโวลต์ แต่ถ้าถามว่าไม่มีจริงๆ ผมจะทำยังไง ผมก็จะลองใส่ตัวนี้เข้าไปเลย ยี่สิบ แอมป์ สามร้อยโวลต์ ก็จะเชื่อมได้เหมือนเดิมนะครับ เชื่อมได้อยู่ แต่ก็ต้องไปดูประสิทธิภาพประสิทธิภาพของเครื่องอาจจะอาจจะด้อยอาจจะลดลงนะครับ คือเต็มที่เต็มที่กระแสอยู่ที่ห้าสิบแอมป์อย่างนี้แต่ห้าสิบแอมป์เนี่ยก็ออกไม่เต็มที่อยู่แล้วนะครับตัวเครื่องเขาอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบ เก้าสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อยู่ประมาณสัก สี่สิบแอมป์ สามสิบแอมป์ สี่สิบแอมป์นะครับโดยประมาณนี้ แต่ถ้าเราใส่ยี่สิบแอมป์เข้าไปอย่างอย่างอย่างที่อย่างที่คำนวณไว้นะครับ ประสิทธิภาพก็จะลดลงแต่ถามว่าใส่เข้าไปเลยเนี่ยจะระเบิดเลยไหมไม่ระเบิดครับไม่ระเบิดก็ก็เชื่อมได้เท่าที่เขาทำได้นะครับโดยประมาณนี้ยี่สิบแอมป์ ก็เบอร์นี้ก็จะเป็นเบอร์ที่ยอดนิยมอยู่นะครับแต่ว่าก็ใส่ในหลายเครื่องหลายเครื่องนี้ก็อาจจะมีหลายตัวด้วยนะครับหลายตัวนะอาจจะเครื่องหนึ่ง สาม สี่ ตัวนะครับต่ออนุกรมต่อกันนะครับอนุกรมขนานกันไปนะครับให้รับกระแสรับแรงดันได้มากขึ้นนะครับ อ่ะโอเคคราวนี้เราหาได้นะครับผมหาเบอร์นี้ได้นะเป็นเบอร์นี้นะครับเบอร์นี้นะ ก็จะเป็นหกสิบแอมป์สามร้อยโวลต์ผมก็จะใส่เจ้าตัวหกสิบแอมป์สามร้อยโวลต์เข้าไปนะครับตัวนี้นะ อ่ะเดี๋ยวทำความสะอาดแล้วก็ประกอบเครื่องนะครับ มาต่อกันนะครับหลังจากที่ใส่เจ้าตัวไดโอดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้นะเนี่ยเรียบร้อยนะครับก็ใส่ อ่าเจ้าตัวทาซิลิโคนด้วยนะครับซิลิโคนด้วยนะเนี่ยตัวนี้ครับ อ่ะเราก็ทำความสะอาดทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะคราวนี้เราก็มาทดสอบกัน นะครับทดสอบกันก่อนก่อนที่จะประกอบกันจริงนะครับ อ่าแรงดันแรงดันก็จะออกอยู่ที่เจ้าหลังแผ่นระบายความร้อนตัวนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเราก็ใส่ หลอดไฟเข้าไปเลยนะครับอ่าประมาณนี้นะคีบเข้าไปนะครับ เนี่ยประมาณนี้ ลุ้นกันครับ หนึ่งหลอดไฟต้องติดนะครับแล้วก็เราลองวัดแรงดันดูนะครับแรงดันนี้ไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับจะมากจะน้อยก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเราต่อผ่านหลอดไฟด้วยแต่เราต้องดูแรงดันว่า อ่าออกไหมแล้วก็ดูที่เจ้าหลอดไฟว่าติดไหมนะครับถ้าติดก็โอเคเท่านั้นเองนะครับอ่าสามสองหนึ่ง ครับติดแล้วนะเนี่ยติดละ แล้วก็ลองวัดแรงดันดูนะครับแรงดันก็อยู่ตรงนี้กับตรงนี้นะครับเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าสิบ โวลต์นะครับเนี่ยประมาณห้าสิบโวลต์ห้าสิบสองโวลต์ <coughs> อ่ะหลอดไฟสองหลอดนะครับอ่าหลอดไฟสองหลอดนะ ออกไหมห้าสิบหกนะครับอ่ะคราวนี้ผมต่อตรงนะครับ ต่อตรงเลยนะครับต่อตรงเรียบร้อยแล้วแรงดันออกทั้งหมดอยู่ที่ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าโวลต์อ่ะโดยประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับ ก็ตอนที่ อ่าทดลองใหม่ๆนะครับบางทีนี่เปิดแรงดันออกนะครับแล้วก็ พอเปิดหลอดไฟหลอดที่สองแรงดันก็จะหายไปติด โอ ซี อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ตอนที่ผมไปลองเชื่อมดูอีกรอบนึงไม่ออกเลยก็เงียบไปเลยติดไปเลยนะครับแล้วก็มาทดลองให้ท่านเห็นเนี่ยแรงดันไม่ออกเลยนะครับแต่เปิดเครื่องติดก็แสดงว่าไดโอดเนี่ย อ่ายังจะยังจะเสื่อมอยู่ยังจะไม่เสียมากนะครับแต่ก็สุดท้ายก็จนเสียหายไปเลยนะครับ ส่วนตัวไดโอดที่เสียนะครับ ก็จะมีตัวหนึ่งที่เสียนะ ก็คือตัวนี้นะครับ ตอนที่ขายังไม่หักนะ ก็จะก็จะช็อตนะครับ ช็อต ช็อตเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ปกตินะครับ ตัวนี้ไม่ไม่รั่วไม่ช็อตไม่อะไรนะครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่ แต่ว่าเวลาเปลี่ยนผมก็เปลี่ยนเป็นคู่กันไปเลย ให้เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ตัวนี้จะ ตอนแรกจะรั่ว จะรั่วนะครับ รั่วแล้วอาจจะช็อต แล้วก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ โอเค ประกอบกันแล้วก็ไปทดลองเชื่อมกันนะครับ โอเคครับ เรามาทดสอบกันนะครับ ถ้าเป็นลักษณะบอร์ดแบบนี้นะครับ ผมลุ้นตั้งแต่เปิดเครื่องครั้งแรกเลยนะครับ เท่าที่เจอนี่เปิดเครื่องมาระเบิดตุ้มเลย อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลุ้นกันไปนะครับ อ่ะลุ้นกันนะ อ่ะสามสองหนึ่ง โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาทดลองเชื่อมกันดูครับ ตอนนี้กระแสหน้าเครื่องยังไม่ได้ปรับนะครับ อยู่ที่ อ่าถ้าปรับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับ ก็ตัวของเขาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะ ถ้าตามจอเขาก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ตอนนี้ ต่ำสุดก็น่าจะเชื่อมได้เบาๆนะครับ เราก็ลองทดสอบไปด้วยนะครับ แต่เราจะระเบิดเลยไหม ก็ลองดูนะครับ อ่ะ เชื่อมได้นะ เชื่อมได้ เบาๆนะครับ อ่ะ เชื่อมได้เบาๆนะ เนี่ยประมาณนี้นะครับ อ่ะ เอาขึ้นครึ่งหนึ่งนะครับ อ่ะ ครึ่งหนึ่งนะ โอเค เชื่อมได้นะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็สามารถเชื่อมได้ตามปกตินะครับ สำหรับงานนี้ก็เสียแค่ไดโอดหนึ่งตัวนะครับ แต่เราก็เปลี่ยนไปทั้งสองตัวเลยนะครับ